วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมวางพานพุ่มสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พิธีถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในโอกาสวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา มอบหมายให้นายไพศาลสุราสา นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ ทำหน้าที่เป็นวิทยากร ให้ความรู้แก่นักศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สอง วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี ในหัวข้อ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีกับเศรษฐกิจและสังคมไทย ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ และปัญญาประดิษฐ์ที่มีผลต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยในอนาคต วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา ประชุมหารือ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สถาบันอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อหารือแนวทางความร่วมมือ ในการขับเคลื่อนการพัฒนากำลังแรงงาน ด้านเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ในเขตพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง โดยในที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่า ควรดำเนินความร่วมมือดังนี้ หนึ่ง การจัดทำแผนพัฒนากำลังคน ด้านเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ในเขตพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง การพัฒนาหลักสูตรยกระดับฝีมือ ตามความต้องการของสถานประกอบกิจการ ในเขตพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ในหัวข้อต่อไปนี้ การออกแบบชิ้นส่วนทางกลในระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ การออกแบบโปรแกรมควบคุมอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ การทดสอบระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ด้วยการจำลองแบบเสมือนจริง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง กับระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการขึ้นรูปโลหะหรือพลาสติก การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ การจัดฝึกอบรมเพื่อยกระดับฝีมือ ให้กับบุคลากรของสถานประกอบกิจการ ในเขตพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง การแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการ หรือวิชาชีพระหว่างหน่วยงาน โดยการจัดสัมมนาเชิงวิชาการ หรือการจัดการแข่งขันทักษะบุคลากรระหว่างหน่วยงาน วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา พร้อมด้วยนายชรินทร์แสนศักดิ์ นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการอบรม การใช้งานระบบประเมินสมรรถนะรายบุคคลของข้าราชการ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้สามารถประเมินพฤติกรรมได้อย่างละเอียด และครอบคลุมทุกมิติในการประเมินสมรรถนะรายบุคคลของหน่วยงาน ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา พร้อมด้วยนายชรินทร์แสนศักดิ์ นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมปิดตรวจรายงานการเงิน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เพื่อรับฟังผลการตรวจสอบเกี่ยวกับรายงาน ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมปกรณ์อังสุสิงห์ชั้น สิบ อาคารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีนางสาวบุภาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานในการประชุม วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา พร้อมด้วยนางนิภากรแก้วรัชช่วง พนักงานธุรการ ร่วมอบรมโครงการฝึกอบรม หลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการทุจริตของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กิจกรรมที่หนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสในการทำงาน ให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมปกรณ์อังสุสิงห์ชั้น สิบ อาคารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีนางสาวบุปผาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานในการเปิดฝึกอบรม วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา มอบหมายให้นายไพศาลสุราสา นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ ทำหน้าที่เป็นล่ามแปลภาษา ให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากต่างประเทศ ในการแข่งขันกระชับมิตร เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และทักษะในสาขาซ่อมตัวถัง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ให้แก่เยาวชนตัวแทนประเทศไทย ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ณ เมืองลียง สาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยในการแข่งขันครั้งนี้ มีเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่ คน จาก สาม ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย หนึ่ง คน สหราชอาณาจักร สอง คน และประเทศญี่ปุ่น หนึ่ง คน กำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริษัท K Consulting and Supply จำกัด จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับมอบนโยบายจังหวัด และสนองนโยบายของรัฐบาล ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมชาติสุภารี ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประชุมตรวจติดตามความก้าวหน้า และประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามประเด็นแผนการตรวจราชการ ของผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงาน การดำเนินงาน ให้กับสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา โดยมีนายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมเพื่อรับมอบนโยบาย ณ ห้องประชุมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา มอบหมายให้นายกฤติเดชเรืองขจรเมธี ครูฝึกฝีมือแรงงานระดับชสาม เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน พี่เลี้ยงอาสาสมัครแรงงาน และประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน แก่อาสาสมัครแรงงานจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งแนวทางในการปฏิบัติงาน แก่อาสาสมัครแรงงาน เพื่อให้เกิดการบูรณาการ การขับเคลื่อนงานด้านแรงงาน และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ของอาสาสมัครแรงงาน ในพื้นที่ โดยมีเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน และอาสาสมัครแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมเวียงโนนเมือง ที่ว่าการอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรพจน์คงสงฆ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา พร้อมด้วยนายชรินทร์แสนศักดิ์ นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงาน ตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่สอง โดยมีนายสมพศกวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน มอบนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติงาน การดำเนินงาน ณ ห้องประชุมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น